ห้ามเขาว่าไม่ให้ไปเพราะว่าเจ้าอยากอยู่บ้านแต่เขาอยากจะไปกิน เค เอฟ ซี นี่คือความสุขมองในเรื่องของความสุขนะ เขาความสุขเขาสมมติว่ามันเรื่องของการเอ่อการกินอืม
โดย โดย
จะคิดว่ายังไง
ก็คิดว่า
คิดว่าไม่ต้องไปบอกคือบอกบอกสามีหรือบอกเราผู้บ่าวใหม่ว่าไม่ต้องไปอยู่กับก็คือว่าอยากจะเห็นความสุขของผู้บ่าวด้วย
<laughs> โดย
ใช่ไหมถึงเราจะความสุขเราน้อยกลับมากินแบบนี้แต่อยากเห็นความสุขของผู้บ่าว
โดย
จะตอบด้วยจริงใจหรือใครบังคับนี่แหละ
บ่ ข้อยเก่ง <laughs> ข้อยเขินกล้อง
<laughs> ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเขิน <laughs> บอกบอกว่าสบายสบายถามแบบสบาย
โดย
ซึ่งคำถามแบบนี้บ่าวลาวอาจจะไม่เคยถามใครแต่ว่าผมก็เป็น เอฟ ซี บ่าวลาวนะอยากเสริมเข้าไปนะแค่นั้นแหละ
โดย
อยากเสริมเข้าไปนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละ
โดย
ได้ก่อนจะให้ถามต่อได้
ได้ถามได้
จะไม่ต้องเครียดนะถ้าผม <coughs> แค่ไม่อยากให้เจ้าเครียดอย่าสบายสบายเอา
ถามได้หมดถามได้หมดนั่นแหละ
จะสดชื่นเนี่ยถามได้หมด
เอา
ถามได้
อะไร
ถามได้เขาไม่
ไหนๆมาคุยกับผู้สาวเราอยากจะรู้ใจอยากจะรู้ใจว่าผู้สาวเราคิดเหมือน
เขาไม่โกรธถามได้
คิดเหมือนผู้สาวไทยก็อืมอืมอืมงั้นคอยถามต่อได้ <laughs> ไม่มีอะไรไม่คือตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ได้บังคับไม่ไม่ได้บังคับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก
โดย
ไม่ตอบก็ไม่ผิดตอบก็ไม่ผิดแต่แค่อยากรู้
ครับ
อยากรู้จิตใจ
จิตใจแค่นั้นอืม
อยากรู้จิตใจ อยากรู้ความหมาย
อืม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 
ว่าเขาจะคิดยังไงแต่
ยังคิดหาคำถามเหรอ
มีสมมุติว่าสมมุติว่าเอ่อเจ้าไปอยู่กับผู้บ่าวแล้วเนี่ยในอยู่กันหลายปีโดนเติบแล้วเนี่ยในบางครั้งมันอยู่กันนานมันอาจจะผิดใจกันอะไรเนี่ยเรื่องบางเรื่องบางทีเข็มหล่นไปเล่มนึงเอ้าทำไมไม่เก็บด่าน้องด่าเขาเรียกว่าจมหลายภาษาเราเรียกจมบ่
ครับ
แม่นแม่นครับ
เออ เข็มหล่นเล่มเดียวเนี่ยแทนที่ว่าคุณเก็บแล้วมาใส่เก็บให้ดีก็ได้แต่นี่ขอให้จมไว้ก่อนแสดงว่าคือคือให้รู้ว่าเรามี power หมายถึงฝ่ายหญิงมี power คืออย่างนี้ไว้ก่อนทำให้มันเกิดการหงุดหงิดทั้งบ้านอ่ะถ้ามีลูกมีเต้าก็หงุดหงิดกันแม่บ่นอะไรเข็มเล่มเดียวหมดอะไรเออนี่นะทีนี้ในคำถามมีว่าจะคิดแบบไหนกับแบบนี้นะก็คือเหมือนกับบ่นๆจนไม่สามารถไปกันได้แล้วถ้าบ่นอย่างนี้เข็มเล่มเดียวเล็กน้อย
เขาบ่มัก <coughs> เนาะ
ไปกันไม่ได้แล้วเจ้าคิดว่ายังไง
บ่มักเนาะสาวใบบ่มักมันนั่น
เออว่า
โดย
คิดว่ายัง
จู้จี้จุกจิก
คิดว่ายังไงหมายถึงคิดว่าเราไม่เอาแล้วกับคนนี้เราไปดีกว่าบ่นเยอะ หรือว่าเราไม่เอาแล้วกับคนคนนี้ก็คือเขาฟังเราไม่ได้ทนเราบ่นไม่ได้คิดว่ายังไงเจ้าอยากถามความคิดเจ้าหน่อย
อยากถาม
อ่า
ก็ ถ้าบ่นหลายมันก็บ่โอเคนั่นน่ะเนาะ เพราะว่า
อึดอัดเนาะ
แม่น อึดอัด เพราะว่าคนเราอยู่นำกันก็ถ้าบ่นหลายก็
เบื่อ
โอ๊ย
นี่นี่นี่เจ้าหมายถึงผู้ชายบ่นใช่ไหมฝ่ายชายบ่นใช่ไหม
เบื่อรำคาญ
แม่น ก็
อ่าอ่าอ่าถ้าสมมติ
ถ้าแบบว่า เออ บอกอิหยังธรรมดาเล็กน้อยได้อยู่ แต่ถ้าแบบจ่มจนแบบเกินไปก็บ่ไหว คนเรามันก็มีขีดจำกัดเนาะ
อืม อ่าเจ้าจะมาอยู่กับเขาเลย
แต่ก็ต้องเบิ่งหั้นแหละ แต่แบบว่าถ้าบ่นหลายก็คือแบบบ่โอเคหั้นนะ
อ่าอ่าแต่ว่าเจ้าไม่เสียดายเราอยู่กันมาเจ็ดปีห้าปีสิบปีเจ้าไม่เสียดายที่อดีตที่เราเคยอยู่กันมาแค่แค่เข็มหล่นเล่มเดียว <laughs> เจ้าจะไป
ยังไง มันตอบบ่ได้เนาะ
<laughs> เจ้าว่าเสียดาย
เรื่องแบบนี้มัน
ว่าเสียดายตรงนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
เรื่องแบบนี้ต้องแบบว่า
ฮะเจ้าไม่เสียดาย
ต้อง อยู่ลม
ฮะ
เว้ากันไปหั้นนะก็บอกบ่ถูกคือกัน
เออนั่นน่ะ เจ้าแค่เข็มเล็กๆน้อยๆผมผมแทนคำว่าเข็มเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่เจ้าจะไปแล้วจริงๆแล้วผมแทนคำว่าเข็มอ่ะแต่จริงๆแล้วเรื่องเล็กเอาจำว่าเรื่องเล็กๆนะเจ้าก็จะไปจากแล้วยังไงคิดไปยังไงต้องไปให้ได้สรุปต้องไปให้ได้
บอกบ่ถูก
<laughs> ไม่เจ้าเสียดายในในความรู้สึกเจ้าเสียดายว่าสมมติว่าเจ้ามีผู้บ่าวนี่แล้วอยู่กันมาเจ็ดปีห้าปีอะไรเนี่ยแล้วเกิดเกิดอะไรเรื่องเล็กน้อยเข้ามาในชีวิตอ่ะแล้วเจ้าบอกว่าไม่เอาแล้วต้องตีจากแล้วอะไรเจ้าไม่เสียดายเหรอ
ก็เสียดายหั้นแหละเนาะ
เหรอไม่เสียดายที่เราสร้างกันมาเรา <coughs> อะไรกันมากว่าจะมาถึงจุดนี้ผู้บ่าวต้องเดินทาง สองพัน โลมาหาเจ้า <laughs> อยู่ๆเจ้าเข็มเล่มเดียวเจ้าไปแล้วไม่เอาแล้ว
ก็เสียดายหั้นแหละ
<laughs> เสียดายปะ
โดย
อืมโอเคค่อยถามเล่นซื่อๆหรอ
ป๋าพูดนี่ลองใจ
อา
ลองใจซื่อๆไม่มีอะไร
ลองใจซื่อๆ
โดย
อืมไม่มีอะไรอย่าบอกแล้วอย่าเครียด
ครับ
ลองใจสาวลาวซื่อ ๆ
อืม
ครับอาจจะยังบ่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้มันอาจจะไม่แน่
แม่น
ก็สรุปแล้วยังไม่ไปใช่ไหมยังคุยกันอยู่ใช่ไหม
โดย โดย
เออยังหาทางออกยังจะต้องหาทางออกก็บอกไปเข็มเล่มเดียวเดี๋ยวหนูเก็บให้ก็ได้ไอ้ไม่ต้องบ่นเออใช่ไหมอย่างนี้ไปหรือว่าไปแล้วไม่เอาแล้ว
โดย โดย
<laughs> ไอ้นี่บ่นเยอะไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วอะไรนี่ในความรู้สึกเสียดายไหมที่ว่าเจ็ดปีอยู่ด้วยกันหรือสิบปีอยู่ด้วยกัน
โดย ก็เสียดายแต่ก็มันก็เว้ากันได้หั้นแหละเรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยเนาะ
สมมติอยู่ เออมันมัน มันต้องมีทางออกทุกอย่างมันต้องมีทางออกถูกไหมชีวิตครอบครัวมันต้องหันหน้า
โดย
เข้าหากันแม่นบอก
โดยแม่น ๆ
อันนี้เป็นแค่เรื่องสมมุติ
สมมติสมมติเฉยๆ
เนาะ
เรื่องสมมุติขึ้นมาเนาะ
ถาม เล่านะจะถามความรู้สึกเจ้าคิดยังไง
ถ้าชีวิตจริง ถ้าชีวิตจริงมันก็น่าจะมีความละเอียดอ่อนกว่านี้
อืม อ่าเครียดบ่เจ้าไม่ต้องเครียดเครียดบ่
โดยบ่ บ่ได้เครียด
เป็นการสนุกด้วยถามอย่างนี้เจ้าไม่เคยเจอคำถามแบบนี้ที่ไหนเป็นการสนุกด้วย
แมน
โดย <chuckles>
นะ
เป็นคำถามที่
ครั้งแรกเลยมั้ง
อ่า
ตอบยาก
ตอบยาก
เนาะเป็นคำถามที่ตอบยากนะไม่รู้ว่าจะตอบถูกหรือตอบผิด
อืมอืมอืม
แม่น
เป็นคำถามที่ตอบยากพี่น้อง
อืม
<coughs> ถ้าเป็นเฮาก็คันมาถามแบบนี้เฮาก็โอ้
และ
มันก็ยังคิดบ่ทันได้เนาะ
เขาเรียกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ่า
อ่าแก้วมันเริ่มร้าวแล้วใช่ไหมแก้วน้ำต้องมันมันเริ่มร้าวแล้ว
อืม อืมอืมแล้วมีมีสิทธิ์ประสานไหม
จาก ครับไม่มีแล้วเริ่มจะไม่มีแล้ว
อืม อ่าแล้วต้องทำยังไงในเมื่ออยู่กันมานู่นอ่ะสมมุติว่าได้ลูกได้ลูกสองคนแล้วเนี่ยอยู่กันมาสิบปีแล้วเอาสิบปี
ครับ พอมาปีนี้ใช่ไหมเฮ้ยทำไมเปลี่ยนไปทำไมจากที่ไม่เคยบ่นไม่เคยจุกจิกกับเราปีนี้ทำไมแปลกเฮ้ยมันเป็นอะไร
เออ เออเออเออ ใช่ใช่ใช่เออ
อืม
นี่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 
ผมว่าสงสัยคงจะถึงเวลาแล้วล่ะ
<laughs> ถึงเวลาหาใหม่
ใช่
แมันบอก
คงจะถึงเวลาที่เราต้องมีคนใหม่อ่ะ
อยู่ด้วยกันเราต้องอะไรกอดกันจนชีวิตนี้จะไม่ตายกันไปข้าง
ครับครับ
ไม่เอาแบบนี้เหรอเจ้าคิดว่ายังไงนุ่นทางเบา <laughs> หาใหม่ทิ้งเลย <laughs> บอกเราเจียหาใหม่ทิ้งเลยแก้วเล้าแล้ว
สำ สำหรับข่อยและสาวใบถึงเวลาต้องหาใหม่แล้วครับแนวนี้
<chuckles> โดย
อืมแล้วเจ้าสาวเจ้าคิดยังไงสาวเจ้าไม่ต้องเครียดเด้อตอบก็ได้ได้ว่าไม่ตอบก็ได้ไม่คิดไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะไม่มีผิดไม่ถูกถามอยากรู้ในใจเจ้าแค่นั้นเองคิดยังไง
โดย ก็คิดคือกับ อืม บ่าวลาวพาเพลินเว้าอยู่
เรากันเลยโอ
อ่าฮ่าเขาคิดเห้มือนผม
เหรออืม
เพราะว่าเฮ็ดแนวใดซะเพิ่นจ่มเนาะ คนเราแบบถ้ามักรักกันก็บ่จำเป็นต้องจ่มหลายเกินไป
แม่น
ให้พอเพียงหั้นนะ ให้พอแบบอยู่กันแล้วแบบต่างคนต่างบ่อึดอัดหั้นนะ
อ๋อ
ถ้าเพิ่นจ่มหลายเกินไปก็คือว่าหั้นแหละ <chuckles>
อ๋อ โอเคครับครับก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกก็จำไหลก็นั่นแหละทีนี้คุยต่อได้ก่อน <laughs> สาวเจ้าจะตอบต่อได้ก่อน
ไป ไปต่อ
เจ้าเป็นสาวอายุขนาดสาวห้าเนี่ยเจ้ารู้จักกับความรัก
รู้จัก
มันเป็นยังไงความรักอธิบายหรือเล่าให้ค่อยฟังนะเอ้าเอ้า
ความรัก
อา
เอาสั้น
ค่อยอาจจะไม่รู้ก็ได้สมมุติว่าค่อยไม่รู้เลยค่อยเป็นลูกหลานเจ้าค่อยไม่รู้เลยอธิบายหน่อย
อ๋อ
<laughs> อธิบายให้
ความรัก
เบาเราฟังก็ได้ว่าความรักมัน
อา
ความรักมันก็ดีหั้นแหละ
เป็นยังไงที่เขาเรียกว่าความรักนะเอออ่ะ
มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ
มันอธิบายก่อนว่ามันมันยังไงความรักคือคือยังไงก่อนเอาคืออะไรคืออะไรเอาคืออะไร
<chuckles> ความรักก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม
มันก็มีเรื่องดีเรื่องบ่ดีแหน่
ความรัก
ต่าง
มีมี
คือการให้
แต่ว่า
รักคนไม่ดีด้วยเหรอ ว่าความรักคืออะไรคือ สิ่งดีกับสิ่งไม่ดีแม่นบ้าง
โดย ก็มีสองแบบ
อ่า ไปยังไงเอ้าไม่ได้ <laughs> สาวเจ้าอายไม่ไม่ว่ากันไม่ไม่ว่าครับไม่ว่ากันนะครับ เอฟ ซี สาวเขาเขาเป็นสาวเขา
ตอบ บ่ถูกเลย
ความรักคือการให้ให้เขาไปรักคนอื่น
มีขี้อาย
ไอ้ยะ
<laughs>
<laughs> เออ
ให้เขาเลือกไปในทางที่สบาย
ความรักคือการให้
ครับ
โอ
ถูกต้อง
ให้เขาไปเริ่มต้นใหม่
้
ใช่ไหม
แม่น
แม่นบ่
<laughs> แม่น
เอา
โอเคถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็คิดว่า มีอะไรที่เรียกว่าความรักบ้างมีอะไรที่เรียกว่าความรักบ้าง
ความรัก
เป็นคำถามนะย้ำคำถามมีอะไรที่เรียกว่าความรักบ้าง
ความรักก็
อืม
ต่างคนต่างรัก ตอบว่าแนวใด
รักอะไรอ่ะต่างคนต่างรักอะไรอ่ะ
ต่างคนต่างฮัก
ฮักซึ่งกันและกันหรือเปล่า
ต่างคนต่างรัก
แม่น
เหรอ
โดย
ต่างคนต่างใส่ใจซึ่งกันและกัน
เช่นเรา ฮักหมาฮักแมวนี่ถือเป็นความรัก ก็
โดย
ใช่ไหม
โดย
รักรถรักนู่นถือเป็นความฮักก็
แม่นแม่น
เออหรือรักผู้ อะไรนี่ถือเป็นความฮักบ่
ความรักมันก็มีหลายแบบเนาะ
นั่นสิก็ถึงบอกแล้วไงถึงถามไงเป็นคำถามว่ารักความรักคืออะไรแล้วก็แบบไหนที่เรียกว่าความรักอืม
ความรัก คือ อ่า เราหึงเราหวงกันนี่ก็ความรักเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหม
สมมติสมมติสมมติจะมีผู้บ่าวและผู้บ่าวไปเดินกับคนอื่นเนี่ย
โดยแม่น
เจ้าคิดว่ายังไง
คิดอยากร้าย
ให้เขาเดินไปเถอะเราก็รักเขาเหมือนแต่เดินกับผู้สาวเดินไปกับผู้สาว
บ่บ่ ก็คือสิบ่รักแหล้วเนาะแบบนั้นก็
นะอ๋อนั่นงั้นแสดงว่าไม่ใช่ความรักใช่ไหมอ๋อ
โดย
อืมอืมอืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจ ก็โอเคถ้าอย่างนี้ แล้วก็ อีกอันหนึ่งถ้าเป็นเอ่อผู้บ่าวกับผู้สาวเนี่ยอย่างสมมติเป็นตัวเจ้าเนี่ย เจ้าจะฮักเขาตลอดบ่ ฮักเขาไปตลอดบ่
แต่ถ้าสมมุติเพิ่นดีก็ เราก็รักตลอดหั้นแหละเนาะ
อย่างนั้นต้องแยกแยกแยกเออจะพูดให้หมดก่อนพูดให้หมดก่อนไม่เป็นไร
แต่ถ้า แต่ถ้าเพิ่นบ่ดีก็ เราก็ต้องแยกกัน คนเรามันก็บ่มีอิหยังแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า โอเคทีนี้
คำว่าตลอดไปไม่มีอยู่จริง
อ๋อครับครับแล้วก็ ในคำว่าไม่ดีในสายตาเจ้าเนี่ยคืออะไรกินเหล้าเมายาเที่ยวไม่กลับบ้านนี่คือ หรือยังไงค่อยๆช่วยช่วยขยายความคำว่าไม่ดีหน่อย
บ่ดีก็หลายอย่าง ก็คือแบบว่า เอ่อ เรื่องคือไปหลิ้นไปกินไปอิหยังแบบนี้หั้นนะ
อื ม
แบบว่าเราบ่มักก็คือมันบ่ดีเลยแหละ เราก็
ห้าม ห้ามบ่ฟังนี่ได้บ่
ถ้าบ่ฟังก็บ่
ก็ก็คือบอกว่าไม่ดีอ่ะ
ก็บ่เอาคือกันแหละเนาะ
ก็คือแปลว่าไม่ดีมันบอกคือห้ามแล้วไม่ฟังก็คือเจ้านี่ไม่ดีแล้ว
โดยแปลว่าบ่ดี โดย
มันบอก
โดย
อ๋อ อืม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 
เอาแล้วบ่จอยเฮ็ดหยัง
แล้วอย่างอื่นมีอีกไหมไม่ดี
บ่มีแล้ว <chuckles>
เออไม่ต้องเครียดเลยค่อยถามแทนบ่าวเราเขาค่อยค่อย
ครับครับ
โดย
ป๋าเป็นตัวแทนบ่าวลาวมั้ย
เออบ่าวเราสัมภาษณ์เยอะเดี๋ยว
เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนมุมมอง
อ่าเป็นบอกอ่าโอเค
เนาะ เปลี่ยนบทสัมภาษณ์
อืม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 
เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด
อืมเออบ่าวบ่าวเราให้ เอฟ ซี เบิ่งตอนนี้ เอฟ ซี จะมาขอสัมภาษณ์เอง
ครับ
<chuckles> สัมภาษณ์ตัวจริงเลย
อืม
แต่ เอฟ ซี ไม่ได้จะเอาเองนะแค่มาสัมภาษณ์ใช่ไหม
แล้วก็สัมภาษณ์โดยไม่ดู
หรือถ้าสัมภาษณ์ได้ก็จะเอาเอง
ไม่ถูกใจ เอฟ ซี อยู่กับ เอฟ ซี ตัดสินใจ
<laughs>
ก็หลายๆท่านนะครับ แล้วก็จะถามเอ่อลาหน่อยว่าเอ่อโดยทั่วๆไปเนี่ยเอ่อเจ้ามักเอ่อผู้สูงอายุหรือว่าอายุน้อยจะถามเจ้านะ
เอาเลยเด้อบาทนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
ถามถาม ถามยิงคำถามเลยว่า
ถามแบบนี้เลยบาทนี่
เออเออถามแบบเบาเราถามเจ้าเนี่ยซ้ำกันคำถามซ้ำกัน
แล้วกล้าถามเจ้าก็กล้าตอบสาวใบ
เออ
โดย
อืมตอบเลยไม่ต้องอายไม่ต้องเนี่ยก็
อ่า ถ้ามักก็มักคนที่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็เป็นผู้นำที่ดี
อ๋อ อืมอืม
บ่มัก อั่น แบบมักรุ่นที่ใหญ่กว่าหั้นนะ
โอ้มัก
เป็นผู้นำที่ดีให้กับเราหั้นนะ
อืม อืม
แบบว่าอายุบ่สำคัญเนาะ
โดย
เป็นเพียงตัวเลข โอ
โดย
แล้ว
้
โอเคแล้วเดี๋ยว
ปาอย่ายิ้มดิเอ้ยผู้อายุไม่สำคัญเลยยิ้มเลย
<laughs>
จะจะเสริมคำถามหน่อยแล้วก็เดินไปเจ้าบ่อายบ่นั่นแต่เดินด้วยกันเนี่ยเจ้าบ่อายบ่บ่เขาเรียกอายทางนี้เขาเรียกอะไร
เดินด้วยกันสองคน
อายนั่นแหละ
อายแล้ว
อายอายอายบ่อายเหรอเดินด้วยกันเดินคู่กัน
เจ้า
สมมุติเดินคู่จะไปขึ้นเครื่องเนี่ยจะไปขึ้นยนต์อ่ะเจ้าบ่อายเหรอ
บ่อาย
บ่ บ่อาย
พาก็ถามว่าเป็นอะไรกันพ่อก็โกหกไปแค่นั้นก็จบแล้ว
บ่าวเราให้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 ผู้สาวตอบบ่าวเราตอบเองลืม
ใช่ไหม <laughs>
ให้ผู้สาวตอบนะผมอยากให้ผู้สาวตอบ
โอเคโอเค ขออภัยครับขออภัย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับก็คุยกันเฮฮากันไม่เป็นไรไปอย่างนี้ไปกาดเซโนเนี่ยไปเดินด้วยกันเนี่ย
เดินตลาดกัน
บ่อาย
อือ บ่อายอายเฮ็ดหยังเนาะ
ฮะ
เพราะว่าบ่
เหรอ
บ่คิดสิอายใด ดีส่ำอีก ที่แบบว่าเราย่างไปไสมันก็ดูเด่นนะ <chuckles>
อ๋อ เหรอ โอ้
<laughs> มี
เออ
เจ้าพูดให้ความหวัง
คนมอง
มีคนมอง
ผู้เฒ่าเนี่ย
อ่าอ่า
<laughs>
ให้ความหวังผู้เฒ่า
เจ้าพูดให้เอฟ ซี ที่เป็นผู้เฒ่านี่เยอะนะ เอฟ ซี ของบ่าวเราเนี่ยเยอะเลยยิ้มเลยเนี่ย
โดย
เพราะปกติถ้าเป็นเมืองไทยเขาจะอายนิดๆเขาจะบอกว่าเออผู้เฒ่าผู้บ่าวเดินก่อนเดินก่อนเดี๋ยว ค่อยสิเดินตามทีหลัง
อ๋อ
หรือไปเดินห้างนี้ใช่ไหมเมืองไทยมันมีห้างเยอะ
ครับ
ห้างสรรพสินค้าคนก็ผู้คนก็เยอะจะอายบ่เด้อ
บ่ บ่อาย
นะ อายบ่เดินเอ้ยบ่เดินเปล่าเด้อจูงมือเจ้าด้วยเด้อ
โดย
เพราะกลัวเจ้าตกบันไดตกลิฟต์ <laughs> ฮะเจ้าบ่อายอะไร
บ่ บ่อาย
โอ้ยถ้าที่เมืองไทยเขาไม่อายหรอกเขามีเยอะแยะอย่างนั้นน่ะ
เออเขามีเยอะไม่ผมพูดให้ฟังผมพูดให้ฟังว่าเขามีเยอะ
ใช่ไหม ครับ เขามีกันเยอะแยะอย่างนั้นน่ะ
แต่ว่าถามเจ้ามาถามถามเจ้าดีว่าเจ้าคิดยังไงกับนั่นอ่ะคำถามนี้อืมจะพูดถูกใจ เอฟ ซี ที่เป็นผู้เฒ่าดิโอ้โห
โดย
สุดยอดเลย
มีคนบังคับบอให้พูดอย่างนี้
บ่
นะ
บ่มี
นี่เขากำลัง <laughs> ออกรายการอยู่เลย
พูดออกจากใจเลย
อืมอืมโอเค
บ่มีอิหยัง
อืมอืมแล้วจะจะถามจะถามว่าในในทุกวันเนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนตัวเจ้านี่มันประมาณเท่าไหร่ที่จ่ายจริงนะต่อวันต่อนั่นอ่ะ
ต่อวัน
ต่อ
อืม
เอ่อ เป็นเดือนเนาะ
เผื่อ เอฟซีต่างๆเขาจะได้รู้ว่าเออถ้า
ประมาณ อ่า
ถ้ามักเจ้านี่ต้องมีเงินสำรองไว้ค่าใช้จ่ายอันนี้เด้อไม่นั้นเจ้า
<chuckles> ซื้ออยู่ซื้อกินก็ในครอบในครัวก็เบิดก็บ่หลายดอก
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งก็สี่ห้าพันนี่แหละ
สี่ห้าพันบาท
โดย
ลาวเงินเดือนเงินไทยมันเท่าไหร่ผมคิดไม่เป็น
สี่ห้าพันบาทนั่นแหละ
ฮะ
สี่ห้าพันบาท
สี่ห้าพันบาท
อ๋อบาทเป็นบาทอ๋อก็บ่หลายอืม
ครับ
โดย
เดือนหนึ่งนะไม่ใช่
นะอืมก็ก็พอๆกับเจ้าเฮ็ดงานที่ที่นี่แหละเจ้าเฮ็ดงานทั้งเดือนที่นี่
น้องพูดเป็นเงินบาทนะ
โดย
เออประมาณนั้นประมาณโดยขาดเรือก็ประมาณนั้นอ๋ออืมอืมอืม
ทางเดือน
จะถามอะไรต่อทีนี้
ไม่ไม่ถามไปหมดแล้วมั้งผมว่า
บ่าวเราให้ผมถามอะไรต่อปิดคลิปเหรอ
มันไม่มีอะไรแล้วนี่
เดี๋ยวบ่าวเราไปตัดต่อนะสิ่งไม่ดีก็เอาออก
ครับมันไม่มีอะไรแล้วถามไปหมดแล้วนี่
เหรออืม
เนาะพี่น้องบ่มีหยังเลยแหละเพิ่นถามไปเบิดแล้ว
น้องอยากจะเอานั้นนี้ถามกลับได้ให้น้องให้น้อง
เออ ถาม
ถามกลับบ้าง
ก็ถาม
ไอ้ไอ้มีอะไร
ถ้ามีอะไรจะถามก็ถาม
ยังอะไรเออให้อยาก
เอ่อ
ลูกมีเมียบ่มี
ให้ถามกลับได้บอก
ยังยังโสดบ่
ครอบครัวบ่เนี่ยนะ
อืม
หรือว่าจั่งใดจั่งซี้นะ
ใช่ใช่ใช่อยาก
อืม
ก็ถามไป
จะถามกลับ
เจ้าอยากรู้บ่
ว่า
เออ
มาอย่างนี้ครอบครัวไม่ว่าอะไรเหรอ
ถามกลับเลย
ก็ถามไปจะฮู้หยังก็ถามกลับโลด
อยากรู้อะไร
ลูกเมียไม่ว่าเหรออะไรอย่างนี้
อืมอืมสิ่งที่ควรถาม
ลอยเมียมาไหมแอบเมียมาไหมก็ว่าไปตี้
อืม ลอยเมียลอยลูกมาก็เนี่ยนะภาษานู้นเขาเรียกภาษาเหนืออืม
ใช่ อ่า
อ้าย อั่น มีครอบครัวแล้วบ่
มีแล้ว
ตอนนี้เดะซะ
หย่า หย่าก็แล้วเรียบร้อยหย่ามาสิบกว่าปีแล้ว
อืม
มีใบแสดงเรียบร้อยใบหย่ามีแสดงให้เรียบร้อยอืม
โดย มีลูกมีเต้าบ่
มีสองคน
อื
อยู่
ม
นอกคนหนึ่งอยู่ในคนหนึ่ง
โดย
อืมทำงานหมดแล้วเฮ็ดงานเฮ็ดอะไรกัน
โดย
ลูกเต้าเขาไปสบายหมดแล้วอืม
โดย
มีแต่พ่อ อยู่ผู้เดียว
อืม โดย เป็นคนจังหวัดใด
ถามอีก อ๋ออยู่พะเยาจังหวัดพะเยาพะเยานี่เจ้าเจ้ารู้จักเชียงรายบ่ เชียงรายรู้จักบ่
เชียงราย ได้ยินแต่ชื่อแต่ว่าบ่เคยไป
มันอยู่ทางตอนเหนือของเรา มันอยู่ใกล้ๆหลวงพระบาง ใกล้ๆหลวงพระบางอยู่ทางตอนเหนือของเรานั่นแหละ
อืม
แต่ว่านั่นคือเชียงรายนะแต่
โดย
ถ้าอยู่พะเยา มันจะน้องเอ่อต่ำกว่าเชียงรายก็เป็นจังหวัดพะเยา
โดย
เคยไปบ่
บ่เคยแต่ว่าเคยได้ยินชื่ออยู่
เออ อ่า อ่าคมไอเป็นเพื่อนได้ไปแน่นอน
<chuckles>
คมไอเป็นโม ได้ไปแน่นอน
โดย <chuckles>
<laughs> เอาไอไปเป็นโม
อืม <chuckles>
อยากไปเนาะเมืองไทยเนี่ย
อยากไปอยู่บ่ล่ะ
บ่ต้องไปเฮ็ดเวียกหรอกไปเที่ยวซื่อๆอยากไปบ่
ตอนนี้น่ะยังบ่อยากไป แต่ว่าอนาคตบ่รู้ <chuckles>
เออ เอาถามอีกถามอีกอยากให้ถามเยอะๆถามเยอะๆถามเลยถามเลย
บ่มีความสิถามเลย <chuckles>
หมดคำถาม
เออคำถาม
สาวก็พูดไม่ค่อยเก่ง
อืม
ไว้ถามหลังไมค์เหรอ
แม่น
ไว้ถามหลังไมค์ก็ได้
ไว้ถามหลังไมค์โอเค
น้องเขาหมดคำถามแล้ว
เออ
<coughs>
ดีนะถามน้อยจัง คนอื่นเขาถามเยอะกว่าน้อง <laughs> น้องถามน้อยจัง
ก็บ่มีหยังก็สิได้จบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
อันนี้คือเว้าน้องหัวม่วนกันเนาะเพิ่นมาเที่ยวเล่นหั้นละอืมครั้งแรกที่ว่าเพิ่นมาเที่ยวอ่าสะหวันนะเขต
มาเยี่ยมมายามเนาะ
ทางไอ้ อ่าป๋าอ่ะเจ้าถามชื่อแล้วบ่ละชื่อแนวใดเจ้าฮู้แล้วชื่อแล้วน่ะ สาวใบ
เจ้าชื่อหยัง
ไอโรด
เออ <chuckles>
ชื่อหยังนะ
ไอโรด
ไอโรด
ไอโรด พี่โรดพี่โรด
ไอโรด อ๋อ
วิโรดวิโรดหรือไอโรด
โอ
โดย
อ้ายวิโรจน์
้
จำไว้เด้อจำไว้ในใจได้ป่ะ
โดยโดย
ได้
ได้ได้ จำไว้ในใจเลย
<laughs>
ไอ้วิโรจน์
ไม่ธรรมดาอยากให้จำไว้ในใจเลยอืมให้จำขึ้นใจเลยเนาะ อืมอืม ไม่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เพื่อ พวกเราอื่นมาตั้งคำถามแบบนี้ ให้จำไอโรดไว้ก่อน ว่าคนนี้เคยถามแล้วอ่า
โดยโดย
อืม
อ่า เดี๋ยวมันจะมีมาอีกผู้บ่าวหลายๆเดี๋ยว เราเราเขาทำพามา
ครับผมครับ
อืม
โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้จบคลิปเนาะก็สิให้เพิ่นคุยกันตามสบายบัดนี้
โดย
ที่นั่งเข้ามานี่มีแต่ถ่ายอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่กินข้าวยัน
อา แม่น
เว้ากันจนสิบ่มีคำเว้าเลย เนาะ
โอ
ให้
อาๆ
เคขอบคุณกับเบา
ครับครับครับโอเคขอบ
ซีเบาเราขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
ขอบคุณ
ครับ
ทั่วประเทศครับ
ครับขอบคุณทั้งสองคนคือกันเนาะขอบอกขอบใจเนาะ
ผมขอบใจ
อืม ก็
โดย
ทั้งสองคน
ฮักแพงกันไว้เนี่ยดีที่สุด
ไอ้
อ
พี่น้องเอ้ย
โรจน์เนาะ
อืม
า
โอเคเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะที่ว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวพาเพลินแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ป๋าโรจน์หรือว่าพี่โรจน์เนาะหรือว่าสาวใบนำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เนาะเอาสำบายดีสำบายดี
อ้าวสบายดี
สบายดี
โดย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 
อืม